ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุจลิน
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ย้อนนะคะ หุ้นไต้หวันกับหุ้นเกาหลีเมื่อวันจันทร์ที่ 27 เดือน 4 63 ด้วยนะคะ ว่าผลมันออกอะไรบ้างนะคะ หุ้นไต้หวันนะคะ ผลมันออก 727 กับ 91 นะคะ ตรงนี้นะคะเข้าเด่น 7 กับ 9 นะคะ ถ้าใครได้ไล่ 7 นะคะ จะได้ 72 ด้วยนะคะสำหรับใครได้เลข 9 จะได้ 91 ด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ ผลมันออก 576 กับ 65 นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เข้าตัวเด่นหรือเจาะเน้นนะคะ จะมาเข้าตัวเลขไล่นะคะ ตัวนี้จะเข้าเลข 6 นะคะ เพื่อนๆจะได้ตัว 6776 ไปนะคะสำหรับเจาะรวมมิตร 2 ลัดนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเข้านะคะ 7 กับ 2 นะคะ เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ตัว 7 ไปนะคะ คือได้ 72 ส่วน 2 ก็ได้ 27 นะคะ ยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับหุ้นไต้หวันกับเกาหลีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูวันที่ 28 เดือน 4 63 นะคะ ว่าผลสถิติไต้หวันกับเกาหลีจะออกอะไรนะคะพอดีทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หุ้นไต้หวันนะคะ ประจำวันอังคารที่ 28 นะคะพารวยเจาะได้นะคะ เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 นะคะ เจาะเน้น 89 80 แล้วก็ 90 นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เลขเบิ้ลนะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีเจาะ 7 เจาะ 8 เจาะ 9 นะคะ เจาะเน้น 78 79 89 นะคะ อย่าลืมตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะต่อไปดูเจาะรวมมิตร2ลัดนะคะ เด่น 2 เด่น 8 เด่น 9 นะคะ เจาะ 2 3 8 9 9 0 นะคะ ยังไงอย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขใกล้นะคะ ยังไงนะคะพารวยก็ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีนะคะ